สวัสดีครับช่อง YouTube นะครับสุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับกับผมนะครับตี๋อินเตอร์นะครับกับอู่ พี เจ Auto Body by ช่างต้นนะครับ เขากำลังถ่ายทำกันอยู่เอ๊ะเราดีก็ นะครับก็เหมือนเดิมนะครับของผมมันสดๆนะครับก็จะมีอะไรเกิดขึ้นมาอะไรมันก็คือสดๆนะครับแมลงเกาะมั่ง อะไรมั่งเอ่อสีเอ่อแลกเกอร์ยังไม่แห้งมั่งช่างเคาะเอามือไปจับอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าว่าใครก็มีคนเดียวนะครับพี่จินนะจริงๆพี่จินต้องบอกว่าพี่จิน แกเมาแล้วนะครับโดนบังคับมาประกอบนะครับขายนิดนึงขายนิดนึง นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะ พอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับจริงๆน้องคนนี้เป็นเป็นน้องที่ ปรึกษาผมบ่อยเป็นเป็นรุ่นน้องนะครับที่ทำงานด้วยกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ทำงานด้วยกันเป็นช่างสีเหมือนกันแต่เป็นรุ่นน้องนะครับเขารู้จักผมมาจาก YouTube คุยไปคุยมาเราก็สนิทกันและเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการช่างนะครับก็วันนี้สดๆร้อนๆเลยเขาโทรมาถามอาการ จริงๆแล้วอาการจัดอยู่ในอาการเขาเรียกอะไรอาการที่มันเกิดขึ้นที่น้องก็เจอปัญหานะครับจริงๆมันจัดอยู่ในประเภทการ เขาเรียกอะไรสีลาย ซึ่งจริงๆสีมันไม่ได้ลายหรอก นะครับถ้าคนเคยทำงานสีนะครับถ้าเอาไม่เอาแต่ถามผมอย่างเดียวนะถ้าเคยลงมือทำเองนะจะเคยเจออาการแบบนี้นะครับถ้าเป็นสีตระกูลที่มีเกล็ดนะครับ เช่นเราพ่นสีไปแล้วเรียบร้อยเสร็จสับอะไรแล้วนะครับเรียบเรียบเนียนดีนะครับพร้อมเคลียร์แล้ว แต่เราไปเคลียร์เร็วเกินไป แล้วเที่ยวแรกเราไปพ่นเปียกเกินไป ปุ๊บพอพอเปียกเกินไปปุ๊บเท่านั้นแหละปุ๊บเป็นเส้นขึ้นมาเลย เป็นทางกาขึ้นมาเป็นเส้นในทั้งทั้งที่ตอนที่เราพ่นสี ไม่ลายเป็นทางกาแต่พอเราเคลียร์ไปแล้วลายเป็นทางกาเพราะอะไรนะครับผมจะไขไขข้อสงสัยข้อนี้นะครับผมจะไม่อ้างอิงเรื่องของวิชาการนะครับเรื่องแบบนี้เนี่ยผมเจอมาแล้วนะครับ คือเราไม่ปล่อยให้สีมันแห้งดี นะครับข้อที่หนึ่งนะครับเราไม่ปล่อยให้สีมันแห้งดียิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับต้องทิ้งทิ้งช่วงนานสักนิดนึงแล้วข้อที่สองนะครับผมถามไล่อาการมาแล้วนะครับน้องเขาไปเคลียร์เร็วเกินไอ้ไม่ให้เคลียร์เปียกเกินไปเที่ยวแรกมันกดฉ่ำเลย พอมันเที่ยวเที่ยวแรกกดฉ่ำเลยปุ๊บปรากฏว่าสีตัวนั้นอ่าเห็นน้องมันบอกว่าเป็นสีบอลออกฟ้าๆนะครับบอลฟ้าฟ้าฟ้าน้ำทะเลอะไรประมาณนี้สีจัดอยู่ในตระกูลบอลนะครับบอลออกฟ้าๆหน่อย นะครับปรากฏว่าพอเคลียร์ไปปุ๊บมันลายเลยเป็นทางกาขึ้นมาเลยเขาเรียกว่าภาษาภาษาผมนะผมไม่รู้ภาษาภาควิชาการเขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่าการบอลมันพลิกตัว นะครับข้อแรกนะครับ ทวนตรงนิดนึงอาจจะยังแห้งไม่ดีใช้คำว่าอาจจะข้อที่สองนะครับก็คือว่าเขากดเปียกเลยตั้งแต่เที่ยวแรกนะครับแล้วถ้าเราจะป้องกันอาการแบบนี้ทำยังไงครับ ให้สีมันแห้งตัวดีสักนิดหนึ่งนะครับเราค่อยเคลียร์ และถ้าเคลียร์เที่ยวแรกนะครับ ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับเที่ยวแรกเคลียร์สักห้าสิบห้าสิบก็ได้ นะครับกึ่งกึ่งกึ่งฉ่ำกึ่งไม่ฉ่ำนะครับห้าสิบห้าสิบอย่างที่ภาษาช่างเขาเรียกกันนะครับแล้วเที่ยวที่สองค่อยเปียกเลยการไปเคลียร์เที่ยวแรกนะครับผมเคยพ่นรถตู้ผมก็กดเที่ยวแรกเปียกเลยก็เคยเกิดกรณีบอลพลิกเหมือนกันแต่โชคดีที่มันคืนตัวมันคลายตัวแต่ของน้องเคสเนี้ยมันไม่คลายตัวพอมันไม่คลายปุ๊บพอมันแห้งมามันก็ก็เห็นเป็นเส้นเส้นเส้นสุดท้ายเป็นไงครับวันนี้ ลูบน้ำพ่นใหม่แก้ใหม่นะครับผมทวนนิดนึงนะครับก็สาเหตุนะครับที่มันเกิดนะครับเราไปไปเคลียร์เร็วเกินไปนะครับแล้วก็ไปเคลียร์ฉ่ำเกินไป นะครับมันเกิดอาการบอลพลิกนะครับก็ถ้าจะให้ชัวร์นะครับก็เที่ยวแรกก็สักกึ่งกึ่งนะครับแล้วก็เที่ยวที่สองก็เปียกเลยจะไม่มีอาการแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เอาความรู้เอาหน้าสดๆมาให้เห็นกันเลยนะกี้ใครที่เป็นเพื่อนผมในเฟซก็จะรู้อยู่เมื่อกี้ผมเพิ่งจะไลฟ์สดนะครับก็ ดื่มเบียร์ไปขวดหนึ่งนะครับเราก็แบบนี้นะครับเราไม่มานั่งโกหกกันนะครับคือสายช่างนะครับแน่นอนนะมันก็ต้องมีเมามีกินมีเที่ยวมีภาคของการทำงานมีกินมีเที่ยวนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับกับ อู พี เจ Auto Body by ช่างต้นนะครับกับผมตี๋อินเตอร์นะครับสวัสดีครับ